โออิชิชาคุซ่า ชาเขียวซ่า มีดี
โอ้ เฉยง่วงชิบหายเลยว่ะ
อย่าบอกว่ามึงอ่านหนังสือถึงดึกอะ
เตะบอลเนี่ยครับพี่น้อง
โอ้ย
วันก่อนเตะไก่กั้งถึง4 ทุ่ม
ที่เฮียกั้งหนีติวกู มึงพามันไปเตะบอลเหรอ
เอ้าไอ้กั้งไม่บอกมึงเหรอ
บอกเฮียอะไรวะ
มันไม่หนีติวมึงเพื่อไปเตะบอลเว้ยแต่ที่มันเลิกดึกอะเพราะมันซ้อมทีมเหมือนนักกีฬา กูก็เลยยุมันว่าถ้ามันเตะดีอะโค้ชเขาอาจจะมาเอามันเข้าทีม แม่งเลยเปิดอันติถึง4 ทุ่มเลย โค้ชเขาเลยบอกว่าเดือนหน้าให้มันลองมาคัดตัวดู ง่วงนอนชิบหายเลยเนี่ย โอ้โห
ได้ข่าวว่ากั้งจะไปคัดตัวนักกีฬาฟุตบอลเหรอ
ก็คงงั้นแหละมั้ง เรายังไม่ได้ถามมันเลยอะ
ถือเป็นเรื่องดีนะ เรารู้สึกได้ว่า กั้งกำลังเปลี่ยนตัวเองไปทางที่ดีขึ้นนะ
ยังไง
ก็ตั้งแต่แม่กั้งเสีย กั้งเหมือนคนหลงทางอะ ไม่รู้จะทำอะไร ไม่รู้ว่าควรไปทางไหน แต่ตั้งแต่เจอแก กั้งมันก็ดูมีเป้าหมายในตัวเองมากขึ้น ตอนแรกก็เรื่องเรียน พอมาตอนนี้ก็เรื่องฟุตบอล เพราะแกเลยสายลม ต้องขอบคุณแกมาก
บ้าเหรอ เราไม่ได้ทำอะไรเลย
แกคือคนที่ทำให้กั้งอยากเป็นคนที่ดีขึ้นกว่านี้ เราคิดว่าที่มันอยากเป็นนักกีฬาฟุตบอล ส่วนหนึ่ง เพราะอยากทำให้แกภูมิใจ
โดยรวมโอเคหมดนะคะคุณกิ่ง ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร เดี๋ยวยังไงให้พยาบาลพาไปล้างแผลผ่าตัดนะคะ
ขอบคุณค่ะคุณหมอ
อ๋อคุณคะ
ครับ
คุณกิ่งฝากซื้อยานี่ค่ะเดี๋ยวยังไงรบกวนคุณฝากให้คุณกิ่งหน่อยนะคะหมอฝากเพื่อนซื้อมาจากยุโรปเป็นยาพ่นแก้กล้ามเนื้ออักเสบที่นักกีฬาเขาใช้กัน ราคาแพงเอาเรื่องอยู่เลยนะคะ
ครับนี่คือถ้าเป็นผมนะผมคงซื้อได้แค่พาราเพราะยาแพงผมใช้แล้วผมปวดใจไม่ไหวคุณหมอ ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับคุณก้อง
อ่าสวัสดี
คุณกิ่งครับหมอเขาฝากยาฉีดแก้กล้ามเนื้ออักเสบมาให้ด้วยนะครับ นี่ครับ
ขอบใจจ้ะ
คุณกิ่งปวดสะโพกไหมครับงั้นให้ผมฉีดให้เลยไหม
<laughs> ไม่ต้อง ฉันน่ะ ซื้อมาให้เธอ เห็นสายลมเขาบอกว่าเธอน่ะ ขาพลิก แล้วก็จะปวดไปจนถึงตอนเนี้ย เอาไปพ่นไป เผื่อมันจะดีขึ้น
ขอบคุณมากเลยนะครับ คุณกิ่งใจดีเหมือนที่สายลมบอกจริงด้วยครับ
โอ้ กั้งมึงจะกลับแล้วเหรอแต่พวกกูมีเตะทีมมันต่อนะเว้ย
เออดิ กูมีนัดติวกับสายลมอ่ะ เออ น่าจะอยู่เตะไม่ได้ไว้
กลับอยู่ดีมึง
นึกไงชวนกูเตะบอลไป
กูก็แค่ อยากทำอย่างอื่นบ้างอะนอกจากติว
แค่นั้นจริงเหรอวะ
จริงๆกูอยากมาขอโทษมึงอะ ที่กูเข้าใจมึงผิดวันนั้น กูใจร้อนไปหน่อย ขอโทษนะเว้ย
ไม่เห็นเป็นไรเลย กูเองก็เป็นคนผิดที่กลับไม่ตรงเวลาทั้งๆที่กูสัญญากับมึงไว้แล้วอะ มันทำให้กูคิดได้ว่ากูไม่ควรไปคัดตัวเป็นนักบอล เพราะสุดท้ายแล้วกูก็แบ่งเวลาติวไม่ได้อยู่ดี
ไม่ดิ กูว่ามึงควรไปนะเว้ย
ไม่เอาอะ ถ้ากูไปเอาดีด้านนั้น กูว่ากูก็คงไม่ติดมหาวิทยาลัยรัฐ สุดท้ายแล้วนี่มึงจะทำไง
ไอ้กั้ง มึงฟังกูนะเว้ย นี่กูอ่ะ กูจัดการเองได้
แต่
มึงอย่าให้เงื่อนไขชีวิตกู มาทำลายความฝันมึงดิ แล้วมึงคิดว่ากูรู้สึกยังไง ถ้ากูเป็นคนที่ ทำลายความฝันของมึง
งั้น กูจะไปคัดตัวเป็นนักบอลโรงเรียน แต่เป็นนักบอลโรงเรียนที่สอบติดมหาวิทยาลัยรัฐ ให้ได้
มึงโลกไปป่ะเนี่ย
เพราะมีสายลม กังหันถึงหมุนได้ แล้วกูก็มีกำลังใจดีๆจากมึง ทำไมกูจะทำไม่ได้ กูสัญญานะ ว่ากูจะตั้งใจทำให้เต็มที่ที่สุด
กูสัญญาว่ากู support มึงตลอดไป
แน่ใจนะ
เอ้า
มา
เฮ้ย
สายลม
อะไร มึงทำตัวเป็นกังหันเหรอฮะเฮ้ย
กังหัน ถ้าไม่มีลมกังหันจะหมุนได้ไง
มึงอย่างงี้นี่ไง
โอ้ย
ตื่นได้แล้วครับผมคุณกั้ง วันนี้คุณมีซ้อมบอลแต่เช้าเลยนะครับ
ไม่เอา กูขอนอนต่อ
ไม่ได้ ลุกขึ้นมา โอ้โห กูบอกว่าให้ลุกขึ้นมาได้แล้วนี่มึงดูตารางมึงนี่วันนี้โคตรแน่นเลยนะ
ก็แค่เนี้ย มึงจะรีบตื่นเช้าทำไมวะ
โทษที กูลืมกลางน่ะ
เฮ้ยนี่มึงจะซ้อมเป็นนักกีฬามึงจะซ้อมไปแข่งโอลิมปิกวะเนี่ย
เอ้า ก็มึงพูดเองมึงอยากได้ทั้งเรียนทั้งบอล ก็นี่แหละครับ เอาให้ตายไม่ข้างเลย ไป ลุก ไปได้แล้วคลื่นเสียงเกิดจากการสั่นของแหล่งกำเนิดเสียงพลังงานการสั่นของแหล่งกำเนิดเสียงนี้จะถูกถ่ายโอนให้กับโมเลกุล มึงฟังกูอยู่ปะเนี่ย
ฟัง
โดยโมเลกุลของตัวกลางสั่นอยู่กับที่ เฮ้ย ไหวปะเนี่ย
สบายมาก
ปฏิกิริยาเคมีโดยทั่วไปจะสามารถเกิดปฏิกิริยาผันกลับได้โดยเมื่อให้สารตั้งต้นทำปฏิกิริยากันเกิดเป็นสารใหม่
มึงจะบ้าไปเนี่ย
ทำไม
ขอพักกินน้ำก่อนไม่ไหวไม่ไหว
งงแงเป็นเด็กเลยกูว่าแล้วนี่ กูเตรียมมาให้แล้ว นี่ เฮ้ย เร็วอีก ก่อนกินอ่ะมึงต้องแย่งก่อนเว้ย
เพื่อ
นี่คือหนึ่งในหลักสูตรการฝึกไงคิดซะว่ากูคือศัตรูแล้วมึงต้องแย่งอันนี้ให้ได้
ไม่ไหวแล้วจะตายแล้ว
ไปแล้วต้องไหวแล้ว
เดี๋ยวเนี่ย เฮ้ย
เร็วอีก
ว้าว
ไม่ไหวเฮ้ยล้มทำไมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ได้สักที
เป็นไงชื่นใจไหม
ยังไม่หนำใจว่ะ อันเนี้ยชื่นใจ
เฮ้ย
อันเนี้ยชื่นปอด
เฮ้ย เดี๋ยวมึงไม่คิดจะแบ่งกูเลยเหรอ
มึงกวนตีนกูอะ
เฮ้ยกูขอกินด้วย
ไม่เอา
กูสาวมาให้นะเว้ย
ไปแล้ว
เจ็บปะ
นิดเดียว แค่นี้
เก่ง
โอ้เจ็บ เจ็บเบาๆดิ
แล้วเป็นไงมั่งพรุ่งนี้คัดตัวแล้วตื่นเต้นปะ
โคตรเดี๋ยวมึง กูขอกำลังใจหน่อยดิ
ก็สู้ๆนะ ขอให้พรุ่งนี้มึงทำได้
โหอะไรวะ เอาแบบที่แฟนเขาอ้อนกันดีเร็วให้กำลังใจแบบแฟนหน่อย เร็ว
ได้ สู้ๆนะ
โหอะไรวะ ไม่ใช่ดิ
สู้ๆ
เฮ้ กูทาเองก็ได้
จะทายเองใช่ไหม
ไม่ก่อนแล้ว
1 2
ไม่
2อ่ะก็ขอให้พรุ่งนี้มึงทำได้นะขอให้ทุกอย่างมันราบรื่นแล้วก็ ขอให้โค้ชรักมึงโค้ชหลงมึงแบบสาธุ99ไปเลย
ก็แค่เนี้ย กูก็มีกำลังใจแล้ว
เฮ้ย
ขอบคุณนะ
เฮ้ย
นี่ไงแบบแฟนเขาอ้อนกันเนี่ย
เฮ้ยมึงไม่เจ็บขาเหรอมึงไม่เจ็บขาเหรอ
โอ้ย นิดเดียวกูได้กำลังใจแล้วกูหายเลย โอ้ย
เฮ้ย เจ็บขาอยู่เหรอไหวจริงๆใช่ไหมนะ
มึง กูว่า กูจะรักมึงมากขึ้นแล้วว่ะ I love you
ไปนอนไป
โอ๊ย
ขาหัก เจ็บขนาดนี้มาคัดตัวอีก ทำไมไปหาหมอก่อน
กูฝืนมาขนาดนี้แล้วอ่ะ อย่าให้ทั้งหมดมันสูญเปล่าเลยว่ะ